สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านุ่มลื่นใส่สบายไม่ร้อนนะคะ รุ่นนี้จะเป็นงานพิมพ์ลายทั้งตัวเลยค่ะ detail คอจะเป็นคอวีนะคะ มีเข็มกลัดมุกตกแต่งตรงช่วงอกสามารถถอดได้ แถมให้ทุกชุดเลยค่ะ ส่วนแขนจะเป็นแขนสั้นนะคะ รุ่นนี้ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกตั้งแต่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนะคะ รุ่นนี้มี สาม สีค่ะ ที่ใส่อยู่จะเป็นสีชมพูกะปินะคะ แล้วก็จะมีสีดำค่ะ และอีกหนึ่งสีจะเป็นสีครีมนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ